สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่่องลุงคู่สู่บัวถอย welcome back to ลุงค h a ชแนลมาพบมาพอกันพี่น้องวันนี้มากินข้าวแรกน้ำกันก็วันนี้มีเมนูพิเศษพี่น้องวันนี้คือเห็ดหนึ่งไก่ก็อยากกินไก่อยากกินไก่มาหลายวันแล้วแหละพี่น้องก็เลยคิดอยากนั่นก็เลยได้ไปเอาเนี่ยเอาไก่มาหนึ่งเห็ดหนึ่งหนึ่งไก่พี่น้องเห็ดหนึ่ง แล้วกา็เห็ดมีน้ำแจวแจวขิงเห็ดแจวขิงพี่น้องเห็ดแจวขิงใส่ใส่ตับสักหน่อยโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่บงมากินน้ำกันพี่น้องนะพี่น้องมาโอ้ยังหอนห่อนอยู่หะกะซุกๆใหม่ๆเอาขานี่ยละก่อนพี่น้องโอ้โหบ่้ผมเปื่อยพี่น้องโอ,อ้เป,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 เปื่อยเปื่อยเปื่อยละเปื่อยแห้ง Nhưng bằng mm. mm -hmm. <laughs> đâu เปื่อยได้ใจเลยพี่น้อง, <c oughs> องกูนะขอน้ำแัน ขาถอยมัน

<c oughs> สุดยอดสมอยากคิดมาได้หลายวันเลยแล้วก็กินหนึ่งไกส่สวอเลยจัดะเลยโอ้หหอนหอนหอน หอนทั้งหอนทั้งเผ็ด หลายพูดไก่เนี่ยควนว่าตัวแซ่บคือปีกมันโอ้ันเปื่อได้อยอะเลยนะพี่น้องเปื่อได้ใจอยอะเลยบ่ดูมากกระดูกรุดเลยเนี่ย แก้วกันได้ใจอะไรเพชรหนึ่งสมุนไพร หมูต้มแจ่วก็แซ่บพราะว่าเข้าเอือบได้คาล่างล่างเข,าข้าวมันได้เห<ม>็นปน้ำโอ้ยหวานคอเจ่ะๆ ขาหนึ่ง้วยขามันแสบบุขาเนี่ยมักขากระปีกไก่เนี่ยโอ้โหตุกไปยังสันวันเนี่ยตุกมังสี่กับมาว่าแล้ว อโอ้กจริงกินตํมมันก็นได้พี่น้องไม่ต้องไ่ต้องจํำแจวกระแซบเพราะว่ามันเขาเอือบได้ไดไความเปื่อยของมันลุลดุยเลย ามมามมหนึ่งใช้เวลาประมาณสุโมงหนึ่งบุคคลกับบริษัทย,ยังาลายนะก็มีแต่ทำความสะอ,อาดมาได้ <C oughs> โอ้นโหนักหมเลย เราทำความสะอาดได้แล้วก็ซีซิวใส่แล้วก็ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยเออ chỉ mua trăm à cái nhân đây lên này thế năm đừng mắt đừng sẹp là มันเผ็ดแต่กระแทบโอเคพี่น้องคลิปนี้กระสีมันชี้ง่าวเกินไปเนาะในกระสีขออนุญาตนั่งกินเต็มที่ก่อนในกะสิลาพีลานอกไว้เทวนี้เนะาะจะได้กระฝากกดไล์กดแชรกกดติดตามซองลงคู่สู่บัวถอยเนเด้อไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องมีอย่างกะสาม,มารถจำนีสสงข่าวได้โอเคบายบาย